หัวเชื้อจุลินทรีย์ประกอบด้วยอะไรบ้าง จุลินทรีย์อะไรบ้างที่มีประโยชน์กับ เกษตรกร ชาวสวนและชาวสวนทุเรียน เพื่อนๆ ชาวสวนทุเรียน แต่ละอย่างเชื้อแต่ละอย่างมีประโยชน์ยังไงทำหน้าที่ต่างกันยังไง ไตรโคเดอร์มา ต่างจากไมคอร์ไรซายังไง ต่างจากฮิวมิกยังไง คลิปนี้ ผมจะมาแจ้งให้ฟังครับ โอเคเริ่มต้นก่อนนะครับ จุลินทรีย์เนี่ย คืออะไร จุลินทรีย์เนี่ยมีหลายอย่างนะครับจุลินทรีย์ ก็คือเขาแยก ย่อยๆลงไปเป็นเชื้อราเชื้อราก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งยีสต์โปรโตซัว แอคติโนไมซิส เชื้อราเส้นใยเชื้อราแบคทีเรีย สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่สาระของเรานะครับไม่ต้องไปจำว่าตัวไหนมันกลมตัวไหนมันแบนตัวไหนมันเป็นเส้น ตัวไหนมันเป็นใยตัวไหนมันสีเขียว ไม่ใช่สาระของเราผมถึงแบ่งกลุ่มใหม่ แบ่งกลุ่ม จุลินทรีย์ใหม่ตามหน้าที่ที่เขาทำ ประโยชน์กับต้น ทุเรียนของเราหรือกับพืชผลของเกษตรกรอื่นๆนะครับ ยังไงผมขอขอบคุณรูปนี้นะครับจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับผมไปเอามาจากเว็บไซต์ ไปกันเลยครับ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อเกษตรกรนะครับ และชาวสวนนะครับ แบ่งได้เป็นห้ากลุ่มนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มจุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารพืชทำไมผมถึงแบ่ง เป็นกลุ่ม แบบนี้นะครับว่าประโยชน์ที่เขาทำต่อต้นไม้ของเรานะครับเพราะว่าในหนึ่งกลุ่มเนี่ยก็มีหลายตัว มีทั้งเชื้อรายีสต์ สาหร่าย สีเขียวแกมน้ำเงินที่ทำประโยชน์ หน้าที่เหมือนกันนะครับ ก็เลยแบ่งเป็นกลุ่มแบบนี้ดีกว่าง่ายกว่านะครับ หนึ่งนะครับจุลินทรีย์ที่เพิ่มธาตุอาหารพืช สองจุลินทรีย์ที่ช่วยให้ ธาตุอาหารเป็นประโยชน์กับพืช สามจุลินทรีย์ส่งเสริมการเติบโตของพืช สี่จุลินทรีย์เร่งปุ๋ยหมักนะครับ ห้า จุลินทรีย์ย่อยสลายสารพิษในดิน โอเคไปดูกันครับไปลงรายละเอียดกัน หนึ่งนะครับ จุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารพืชนะครับ จุลินทรีย์เพิ่มธาตุอาหารพืชในดินได้แก่ ย่อยสลายอินทรีย์ ไนโตรเจนที่อยู่ในดิน ในดินมีไนโตรเจนในอากาศมีไนโตรเจนนะครับแต่ว่าพืชไม่สามารถนำมาใช้ได้ เพราะว่าต้องผ่านกระบวนการ fix นะครับ fix หรือภาษาไทยเขาเรียกว่าตรึง ตรึงให้มันมาอยู่ใน รูปที่พืชสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ให้อยู่ในรูปไนโตรเจนที่พืชนำไปใช้ได้จุลินทรีย์ในดินบางชนิดสามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศเลยนะครับเปลี่ยนเป็นสารประกอบไนโตรเจนที่มีประโยชน์ต่อพืชได้ กลุ่มนี้มีอะไรบ้างนะครับมี เชื้อไรโซเบียมนะครับ ส่วนมากอยู่กับพืชตระกูลถั่วนะครับ อยู่กับปม ปมรากของถั่ว ปมหัวของ ถั่วนะครับ พืชตระกูลถั่ว เป็นคำแนะนำ เป็นที่มาของคำแนะนำสมัยก่อนนะครับ บอกว่าบำรุงดิน หรือว่าอยากให้พืชสวยงามให้ปลูกปลูกพืชตระกูลถั่วนะครับ อะ อะโซสไปริลัมนะครับ พบในพืชตระกูลหญ้า อ้อย ข้าวฟ่าง และข้าวโพด พูดง่ายๆ หญ้าที่เป็นลักษณะเป็นป้องนะครับ หญ้าค่าละมั้งครับ ไอ้หญ้าหญ้าอะไรบ้านบ้านบ้านผมเอิ่นหญ้ายังเนาะ หญ้าที่มันเป็นป่องๆคืออ้อยอะ ไม่ใช่หญ้าคาหญ้าอะไรเนาะ โอ้จำชื่อไม่ได้ครับ หญ้าที่มันเป็นป่องๆนะครับ เป็นประโยชน์กับต้นพืชของเรานะครับ หญ้าก็เป็นประโยชน์นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตรึงไนโตรเจนจากในอากาศอากาศ อันนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เขาทำกันนะเนาะ ไอ้ขวดน้ำแดงๆนะครับ สมัยก่อนนี้ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ สมัยก่อนมี ด็อกเตอร์หลายท่านนะครับ ออกมา พูดผ่านรายการ ทาง YouTube และรายการโทรทัศน์นะครับ ว่า จริงหรือหลอกก็พูดเรื่อง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ว่าใส่ลงไปแล้วทำให้พืชงาม ท่านก็บอกว่ามันไม่มีสารอาหารอะไรเลย มันจะไปทำให้พืชงามได้ยังไง เออผมผมก็ฟังอยู่ คือแต่ก่อนอาจจะทุกคนอาจจะเชื่อแบบนั้นจริงๆนะ แต่เวลาผ่านไปจนมาถึงปัจจุบันนี้มันก็ คลิปเหล่านั้นมันก็กลายเป็นคลิปตลกไปนะครับ เพราะเป็นที่รู้กันดีว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใน ส่วนมากจะเป็นรูปของเนี่ยครับ สลายสีเขียวแกมน้ำเงินนี่แหละครับ แต่เวลามันอยู่ในขวดที่เราใส่ไว้นะมันเป็นสีแดง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาจะไปช่วยนะครับ ตรึง ออกซิเจนที่อยู่ในดิน ที่อยู่ในอากาศนะครับ ให้เป็นออกซิเจนที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ครับ พูดไปพูดมานี่หญ้าก็มีประโยชน์กับต้นไม้เหมือนกันนะ ก็คือเนี่ยแหละครับเป็นกลุ่มที่สร้างออกซิเจน จากในดินจากในอากาศจับไนโตรเจนในดินในอากาศนะครับ พูดง่ายๆว่ากลุ่มแรกนะครับจุลินทรีย์เพื่อทานอาหารพืชนะครับแล้วก็มีตัวอื่นอีกหลายตัวอยู่ข้างล่างนี่นะครับแต่เราไม่คุ้นเคยเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ใช้อยู่หลักๆประมาณนี้ครับ ตัวที่สองนะครับ จุลินทรีย์ที่ช่วยให้ธาตุอาหารเป็นประโยชน์กับพืช มีสองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกสามารถย่อยสลาย สารประกอบอนินทรีย์ฟอสฟอรัสและหินฟอสเฟต หรือตะกอนสารประกอบฟอสเฟต ซึ่งเกิดจากการใช้ปุ๋ยฟอสเฟตอย่างต่อเนื่อง แต่ถูกตรึงไว้ในดิน จุลินทรีย์กลุ่มนี้ ละลายฟอสเฟต ให้ใช้ปุ๋ยฟอสเฟตในดินได้ จุลินทรีย์ช่วยเพิ่มศักยภาพในการดูดซึม ธาตุอาหารพืชได้แก่เชื้อราไมคอร์ไรซา ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกัน โดยเชื้อราจะได้รับอาหารจากพืชและพืชก็ได้รับประโยชน์จากเชื้อรา ในเชื้อราไมคอร์ไรซา พบโดยทั่วไปมีสองชนิด ผมอธิบายเรื่องไมคอร์ไรซาก่อนนะครับ ไมคอร์ไรซา มี ชาวสวนทุเรียนเนาะเพื่อนๆชาวชาวสวนที่ถามผม เกี่ยวกับผมเคยพูดเรื่องไปไตรโคโดมา เพื่อนๆสมาชิกบอกว่าผมไม่ได้ใช้ ไตรโคโดมาใช้ไมคอร์ไรซา ใช้แทนกันไม่ได้นะครับประโยชน์คนละอย่างนะครับ ไมคอร์ไรซา เป็นประโยชน์สำหรับการย่อยสลายหินฟอสเฟตนะครับ อันนี้เนี่ยแก้ปัญหาเรื่องปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้า ปุ๋ยเสมอในทุเรียนเล็กนะครับที่ ตัว P นะครับฟอสฟอรัส ที่ผมบอกว่าเขาละลายเสร็จแล้วมันจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่ง ละลายน้ำแล้วเพื่อสามารถนำไปใช้เป็นธาตุอาหารได้อีกส่วนหนึ่งตกค้างในดินนะครับฟอสฟอรัสเหล่านี้นะครับแก้ปัญหาเหล่านี้ได้โดยไมคอร์ไรซานะครับ ไมคอร์ไรซาจะช่วยดูดซึมธาตุอาหาร เหล่านี้นะครับย่อยสลายนั่นแหละครับย่อยสลายพูดง่ายๆว่าย่อยสลายไมคอร์ไรซานะครับ ไมคอร์ไรซาแบ่งย่อยได้อีกเป็นสองแบบนะครับก็คือเอ็กโตไมโครไรซา เอ็กโตไมโครไรซาจะสร้างเส้นใยนะครับห่อหุ้มราก พืชของเรารากของทุเรียนของเรานะครับ จนเป็นเปลือกอีกชั้นหนึ่งครับจนดูเป็นเปลือกอีกชั้นหนึ่ง อีกอย่างนะครับเอนโดไมคอร์ไรซานะครับเป็นเชื้อราที่เป็นแบบเส้นใยหลวมๆนะครับแต่เขาจะไม่ห่อหุ้มรากต้นทุเรียนหรือรากพืชของเรา เขาจะเหมือนรากแขนงที่สร้างขึ้นมาใหม่จากรากของเราแต่ว่าตัวเขาเองเขาคือเชื้อราไมคอร์ไรซานะครับ เรียก รากแขนงที่เกิดขึ้นใหม่ แบบนี้ว่า อาบา อาบาคัสคูนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดลงไปนะครับเรื่องการใช้ ไมคอร์ไรซาแล้วก็เชิงลึกเรื่องเกี่ยวกับไมคอร์ไรซานะครับ ผมจะทำคลิปอีกทีนึงนะครับ ลงไปเชิงลึกว่าเขามีประโยชน์ยังไงเขามีรูปยังไงเขาเกาะแล้วรูปเขาเป็นยังไงนะครับรูปที่เป็นที่ว่าเป็นเปลือกนี่เป็นรูปยังไง ไปใช้ตอนไหนได้ประโยชน์ยังไงนะครับ ผมจะทำคลิปเชิงลึกอีก ทีนึงนะครับ โอเคนะครับกลุ่มแรกเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชนะครับเป็นกลุ่มที่จับไนโตรเจนในดินหรือว่าในอากาศให้มาเป็น ไนโตรเจนที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยครับ ช่วย ก็คือเกาะอยู่กับรากพืชนะครับ ติดอยู่กับรากพืชเลยอยู่ใกล้ๆเป็นรากพืชขึ้น อีกรากหนึ่งนะครับ ช่วยในการหาอาหารแล้วก็ย่อยสลายฟอสเฟตนะครับ ฟอสฟอรัส ที่ตกค้างในดินนะครับ เชื้อราไมคอร์ไรซาครับ ไปกลุ่มที่สามกันเลยครับ กลุ่มจุลินทรีย์ส่งเสริมการเจริญเติบโตของ กลุ่มจุลินทรีย์ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับ กลุ่มนี้กลุ่มจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในดิน รอบๆรากพืชนะครับ อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับรากพืชนะครับ และช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต โดยการสร้างสาร กระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช เพิ่มการนำธาตุเหล็กเข้าสู่เซลล์พืช โดยการแย่งจับธาตุเหล็ก รอบรากพืชทำให้เชื้อโรคนะครับ เชื้อราต่างๆไม่สามารถนำธาตุเหล็กไปใช้ได้ นอกจากนี้เชื้อจุลินทรีย์ยังสามารถสร้างฮอร์โมนพืชนะครับ เช่นฮอร์โมนกลุ่มออกซินนะครับ ย่อยเส้นใยเชื้อราเชื้อโรค สร้างสารปฏิชีวนะที่มีฤทธิ์ต่อต้านเชื้อราเชื้อโรคของพืชได้นะครับ กลุ่มนี้ก็คือพระเอกของเรานะครับ ที่ผมแนะนำเป็นประจำ ก็คือไตโคเดอร์มานะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไตโคเดอร์มาเขาจะไปจับเขาจะอยู่บริเวณรากๆอยู่ในดิน ผมถึงแนะนำว่าให้ใช้ทางดินนะครับ ให้เน้นที่ฉีดหรือว่าโรยหรือว่าพ่นลงดินนะครับ เขาจะไปอยู่ใกล้ๆกับรากพืชนะครับ ที่ผมบอกว่ากินเชื้อราอื่น หรือว่า กินเชื้อราอื่นเป็นอาหารมันเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วนี่เขา ไปแย่งธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็ธาตุสารอาหารต่างๆนะครับ ที่เชื้อราอื่นนะครับ ใช้ใช้ ในการเจริญเติบโต เขาไปแย่งธาตุอาหารเหล่านั้นนะครับ โดยเฉพาะธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็ส่งธาตุเหล็กเหล่านี้ให้กับรากพืชโดยตรงครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวเขาเองเนี่ย สร้างสารกำจัดเชื้อรา ขึ้นมาได้ครับ หรือว่า เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช เขาสร้างยาปฏิชีวนะขึ้นมาครับ แล้วก็คุมไว้แถวๆบริเวณรากรากของทุเรียนของเรารากพืชของเรานะครับ มีประโยชน์สองชั้นนะครับ เขาถึงว่าส่งเสริมการเจริญเติบโตนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ ส่งธาตุธาตุเหล็กนะครับ เข้าสู่ต้นทุเรียนนะครับ และสองนะครับ สร้างสารปฏิชีวนะ แล้วก็ออกฤทธิ์กำจัดเชื้อรานะครับ เชื้อราโรคพืชนะครับ ไตโคเดอร์มาตัวนี้มีการใช้ที่ซับซ้อนและมีเรื่องราวที่เยอะแยะนะครับ ผมจะทำคลิปละเอียดย่อยอีกลงไปอีกทีเหมือนกันครับ มีประโยชน์มากนะครับ ไตโคเดอร์มา อันนี้เป็น เป็นพระเอกติดสวนผมเลยขาดไม่ได้ครับ ไปไปต่อกันข้อสี่ครับ กลุ่มจุลินทรีย์เร่งปุ๋ยหมักนะครับ ผมจะพูดเรื่องกลุ่มจุลินทรีย์กลุ่มนี้นะครับกลุ่มจุลินทรีย์ เร่งปุ๋ยหมักนะครับทำไมผมถึงเรียกว่ากลุ่มจุลินทรีย์เร่งปุ๋ยหมักเขามีหลายตัวเขานำทำหน้าที่ต่อเนื่องกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ แน่ชัดว่า แต่ละตัวตั้งเหมือนเราทำปุ๋ยหมักก็ใช้เวลาเป็นเดือนช่วงแรก ที่มีอุณหภูมิขึ้นสูงและการย่อยสลายก็เป็นตัวหนึ่งช่วงกลางๆที่สามารถย่อยสลายแล้วก็ปรับสภาพก็เป็นอีกตัวหนึ่งช่วงหลังๆก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเชื้อจุลินทรีย์หลายตัวแต่ เหล่านั้นนะครับเขารวมกันขาย รวมกันไว้ในซองและขายเยอะแยะเลยนะครับ Shopee ผม เอารูปมาให้ดูมีมีเยอะมีหลายตัวเลยครับ พูดนิดนึงนะครับ การย่อยสลายจากธรรมชาติการทับถมของซากพืชซากสัตว์โครงกระดูกมูลสัตว์อะไรต่างๆนะครับอินทรีย์วัตถุต่างๆต้นมงต้นไม้นะครับโดยเฉพาะซากซากซากสัตว์นะครับ จากดึกดำบรรพ์อายุนานเป็นพันปีเป็นหมื่นปี เป็นล้านล้านปีนะครับ สารเหล่านี้มีประโยชน์กับต้นพืชมากนะครับเขาเรียกว่าฮิวมัสครับฮิวมัสคือ อ่าปุ๋ยหมักที่หมักกันตามธรรมชาติเลยนะครับตั้งแต่นมนานมาแล้วจน กลายเป็นฮิวมัสนะครับลักษณะของเขาจะเป็นสีดำๆนะครับ เป็นสีดำๆเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นประโยชน์ต่อพืชมากทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็มีมีธาตุอาหารอย่างเยอะครับในฮิวมัส ส่วนฮิวมิกฮิวมิกคืออะไรครับ ฮิวมิกก็คือ ฮิวมัสที่คนใส่เข้าให้ต้นไม้ครับฮิวมัสคือเอ่อเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติส่วนฮิวมิกเป็นสารอินทรีย์ที่ใส่ลงในดินแล้วให้ธาตุอาหารแก่พืชและช่วยให้ดิน ฟูดังนั้นดิน ที่มีอินทรีย์วัตถุฮิวมัสต่ำเราเติมฮิวมิก เราเติมฮิวมิกลงไปในดินเพื่อไปเสริมฮิวมัสนะครับ โอเคไหมครับเรื่อง ฮิวมิกฮิวมัสนะครับสารปรับปรุงดินนะครับ สารที่ช่วยให้ดินมีธาตุอาหารและก็มีอินทรีย์วัตถุ ที่เน้นเรื่องการย่อยสลายนะครับ ย่อยสลายสิ่งต่างๆออกมาเป็นปุ๋ยให้กับพืชนะครับ กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มที่ห้านะครับ กลุ่มที่ห้าจุลินทรีย์ย่อยสลายสารพิษในดินนะครับ ในธรรมชาติจะมีจุลินทรีย์บางชนิดที่สามารถปรับตัวให้ทนต่อสารเคมีและสามารถใช้สารเคมีที่ตกค้างเพื่อเป็นแหล่งอาหารและพลังงานได้ตัวอย่างเช่น จุลินทรีย์ย่อยสลาย อาทาซีนซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืชซึ่งมีทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย หนึ่งในจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายสารอาหาร อาทาซีนได้คือโอ้ยจากตัวอย่างผมกระโบหัวกัน พูดง่ายๆนะครับว่ามี ผู้รู้มีนักวิชาการนะครับ พยายามหา จุลินทรีย์นะครับ ที่สามารถย่อยสลายพิษตกค้างในดินจากเกษตรกรนะครับ ตกค้างในพืชตกค้างในดิน จากที่เกษตรกรใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นยากำจัด วัชพืชยากำจัดแมลง ยาเร่งยาอะไรต่างๆนะครับที่ตกค้าง ในดินจนมาส่งผลกับ ผลกับพืชที่เราไปทานนะครับเขาพยายามหาจุลินทรีย์ที่ฆ่า เชื้อเหล่านี้ได้นะครับ ตอนนี้มีสองมหาลัยใหญ่ๆนะครับที่ทำตรงนี้นะครับแล้วจุฬาก็ออกผลิตภัณฑ์เป็นสองตัวนะครับก็คือ จุลินทรีย์คึกคัก อันนี้ก็คือใช้ในการกำจัด สารเคมีตกค้างในดินนะครับสารที่เป็นพิษแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็เอ็มกรีนนะครับใช้ล้างนะครับ ใช้ในการล้างพืชผลผักผลไม้นะครับ เป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการล้างนะครับก็จะฆ่ากิน เชื้อ สารตกค้างในดินต่างๆนะครับ จบนะครับ จะมีอยู่ สามสี่ตัวที่ผมจะทำคลิปเพิ่มอย่างให้อย่างละเอียดนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหนึ่งนะครับ ไมคอร์ไรซานะครับ ไตรโคเดอร์มาครับฮิวมิกฮิวมัสนะครับผมจะทำคลิปอย่างละเอียดลงไปเจาะลึกกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ให้รู้ก่อนนะครับว่าจุลินทรีย์มีกี่ประเภทและทำหน้าที่อะไรนะครับ โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงจนตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันฟังกันมาจนจบนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ